รีบหน่อยลูก วันนี้นัดคุณยาย เดี๋ยวสาย บอกแล้วไงเชื่อยังล่ะ เนี่ยแหละวันหยุด ติดหนักกว่าเดิมอีก
ก็นี่มัน long weekend คนเขาก็ออกกันมาท้ายวันหยุดกันนะ
คงต้องเปลี่ยนเส้นทางอ่ะ ไม่งั้นไม่ทันแน่
ทำไมแม่พามาทางนี้ล่ะ
ๆจะไม่ได้เหรอตอนเด็กเราก็มาทางนี้นะลูก นั่นไง ไปคอยดูเรือเดี๋ยวพี่เขาก็มาแล้ว
จุดประสงค์แรกของเราคืออยากพาคนมาชื่นชมธรรมชาติ มาเห็นความงามของคลองแถวบ้าน เพื่อที่จะได้ชวนเขาอนุรักษ์ แต่ว่าปัญหาของเราคือเรือของเราเนี่ยเป็นเรือที่สร้างมลพิษเสียเอง ยิ่งพามาบ่อยพามาถี่กลายเป็นว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของการทำลายธรรมชาติ แต่ว่าพอเราเปลี่ยนเป็นเรือไฟฟ้าปุ๊บเราแก้ปัญหาตัวนี้ได้เราชวนคนลดขยะคนร่วมมือกับเราสุดท้ายแล้วมันตอบโจทย์ตัวเราเองเรียบร้อยแล้วว่าเฮ้ย รากฐานความคิดของเรามัน fulfill ไม่มีการสร้างความเดือดร้อนให้กับสิ่งต่างๆแม้แต่คนรอบข้างหรือว่าธรรมชาติแล้ว ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดคือพอเราจบของเราตรงนี้
ค่ะ
Impact ภายนอกจะเป็นยังไงไม่รู้ภายในเราสมบูรณ์ทำให้เราพร้อมที่จะก้าวไปอย่างมั่นคง เวลาขับเรือเร็วๆเกิดคลื่นเป็นเวฟเข้าไปกระแทกตลิ่งดินมันถูกกัดเซาะไปเรื่อยๆบ้านหลายๆบ้านก็พังเสียหายนี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่เรามาทำเรือไฟฟ้าแล้วเราก็ตั้งใจที่จะทำเรือที่วิ่งไม่เร็วเพราะเราไม่อยากรบกวนใครทั้งเรื่องของธรรมชาติและผู้คนรอบข้างมันก็เลยดึงดูดคนที่เขามีความคิดคล้ายๆกันอยากจะช่วยกันทำให้โลกดีขึ้นเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นบางคนก็ได้รับแรงบันดาลใจบางคนก็มาช่วยต่อยอดความคิดเรามันก็ส่งเสริมกันแล้วก็กลายเป็น Impact ที่ค่อยๆกระเพื่อมไปเรื่อยๆทุกวันนี้เรามีเรือไฟฟ้าแบบเดียวกันเนี่ย7 ลำ เรามีเรือแบบอื่นอีกหลายสิบลำเลยฮะที่เป็นเรือไฟฟ้าซึ่งก็จะมี concept ไอเดียคล้ายๆกันแต่โอเคหลายคนอาจจะไม่ได้เข้มข้นแบบผมว่าอุ้ยเราต้อง zero waste นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเริ่มต้นด้วย ทำอะไรที่ง่ายๆคือให้คนได้มาสัมผัสธรรมชาติได้มานั่งเรือแบบเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยเห็นมิติใหม่ในมุมมองที่แตกต่าง อย่างวันนี้เนี่ยการเดินเรือของเราเนี่ยมันก็ไม่สร้างมลพิษไว้ให้กับโลกอีกอะไรเงี้ยครับก็ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีฮะถ้าทุกคนมาใช้เรือแบบนี้กันบ่อยๆมันก็ไม่มีปัญหากับโลกฮะ
วิถีชีวิตชาวบ้านรวมกับเทคโนโลยีพลังงานสะอาดที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ผมคิดว่าวันหยุดแบบนี้เราควรจะหยุดที่จะสร้างมลพิษให้กับโลกที่เป็นบ้านของพวกเรา วันหยุดแต่พวกเราไม่หยุดที่จะรักษาโลกใบนี้ไว้นะครับ
ไปได้แล้วค่ะไปคุณยาย
ครับ